มาดูวิธีการเอาผึ้งครับผม วิธีการเอาผึ้งแบบง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ผึ้งหรือมิ่มก็ไม่รู้นะ ตัวเล็กๆ เนี่ย มาดูครับ รังเบ้อเร่อเลย หักเอาเลย เห็นไหม หักเอาแบบง่ายๆ ตัววิ่งเต็มตัวเลยตอนเนี้ย มาเต็มตัวเลย โอ้โห เห็นไหม หักเอาเลย เอาแบบง่ายๆ ครับ อย่าลอกเลียนแบบนะ <laughs> อย่าลอกเลียนแบบนะ <laughs> ถ้าเผื่อเห็นอย่าลอกเลียนแบบ แล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมครับ เห็นรังมันไหม ถ้าใครลอกเลียนแบบก็จะหาว่าไม่เตือนกันแล้วกัน <laughs> เห็นไหมครับ รัง ดูรังมัน เห็นไหม วิธีเอาง่ายๆ เลย เห็นไหม ไม่ใช่รังร้างนะ จะบอกให้ ตัวเต็มเลยตอนเนี้ย บินเป็นว่าเล่นเลย หักเอาเลย มาเจอผึ้งกลางทาง มาเจอมิ่มกลางทาง เห็นมันบินว่อนเลย เราก็ลงจากรถมาหักเอาเลย หักเอาเฉยๆ นี่แหละ แต่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะ เพราะถ้ามันต่อยเข้าใครเนี่ย ยิ่งเจอคนแพ้ด้วยนะ รับรองถึงกับไข้แตกเนี่ยนะ นอนโรงพยาบาลเนี่ยนะ จะบอกให้ ห้ามลอกเลียนแบบนะ เป็นอันตรายนะครับ ถ้าใครทำ ถ้าใครเอาไม่เป็น